ครับผมดีเจสมตึงครับตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรเจ้าสวนลำไย นะครับตอนนี้ผมอยู่กับปนิดนะครับตอนนี้ก็แม่อย่างครับ
นิตยาจ้ะ
โอ้ปนิดก็แม่นิด โอ้นิดสองนิดเลยครับ แม่เลี้ยงครับปอเลี้ยงเกษตรกรเจ้าสวนลำไยนะครับ ที่ตัดสินใจเอาฮอร์โมนลำไย เอ ดี สอง มาใจ กับสวนลำไยถึงหมดกี่เก้าบ่
สามร้อยกว่าต้นครับ
สามร้อยกว่าต้นนะครับแต่ก่อนปอประสบปัญหาลำไยออกจ่อยาก ครับ นะครับ แทบจะ ไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับสามปีที่ผ่านมาขาดทุนทุกปี ตัดสินใจเอา เอ ดี สอง มาใช้ปีนี้เป็นได้ออกเจาะ
ปีนั้น
นะครับ
ปีนี้นะ
ปีนี้ออกมาจนเต็มอกเต็มใจครับ
เป็นโอเต็มใจมั่นใจครับว่าจะได้
มั่นใจ
ผลผลิตมากขึ้น
ครับมั่นใจครับ
ครับ แต่ก่อนจ่อมันนี่เอียวเปาะ
ก่อนมันบอกออกมาอย่างนี้ครับ
จ่อมันยืดยาวอยู่ จ่อมันสั้นนะครับ
จอมันสั้นมัน
มันออกมาออกมาแล้วมันเตือมันจะเป็นใบฮะแต่ถ้ามันออกมันเป็นใบออกมามันจะต่างเจ้าออกมาสักข้อมือสองข้อมือนะแล้วมันจะหล่นไปฮะ
ครับ มันร่วงมันขั้นจ่อบัดสมบูรณ์แบบเต็มที่แล้ว
เจ้า เมื่อมันออกมา สีรอบแรกมันออกมามักสองสามข้อมือมันเป็นใบออกมานะเจ้ามันบอกให้หันแล้วก็โทรไปหาคุณดารุณีอ่ะ แล้วคุณดารุณีว่าแม่ฉีดรอบสองไปเลย แล้วเจ้านะ
มันออกกูกูต้นอ่ะ
อ๋อคนก็ เจ้ายาวไปคืบไปแล้วนะเนี่ยเนี่ย <laughs> ตัวมันให้แม่ให้ปิดซอกแล้วเลย ฉีดไปสองเตื้ออยู่นี่
ครับปีนี้มั่นใจก็จะได้ผลผลิตนี่
ทีนี้มั่นใจ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
เต็มร้อยครับ
ครับผม ก็จะได้ก็ขอให้ปอนิด และก็แม่นิตยาถึงสองท่าน นะครับที่ประสบปัญหาลำไยขาดทุนมาสามปีละปีนี้ขอให้ได้ลำไยนักๆหลายๆ
เจ้า
นะครับ บ่ผิดหวังนะครับที่ได้ใจ เอ ดี สอง ของทีมงานคุณอดีนะครับ
เต็มใจขนาดอะ
เป็นใจแท้ๆนะครับครับมีความประทับใจสุดๆนะครับขอบคุณปอนิดแม่นิดครับขอครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เจ้า เจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า
ฮอร์โมนลำไย เอ ดี สอง ช่วยเปิดตาดอก ยืดช่อดอก ขยายขนาดช่อ ช่ออวบเดินไว ช่วยยับยั้งใบอ่อนแซมช่อ ฮอร์โมนลำไย เอ ดี สอง ช่วยเปิดตาดอก ยืดช่อดอก ออกดอกพร้อมกันทั้งต้น สอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด ห้า สอง